สวัสดีครับสมชาย ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เรามา ถ่ายทำ พิธีการ เดินสายน้ำหยดนะครับ นะครับ ก็เดินไปแล้วนะครับ อ๋อนี่อันนี้เขาเขาเดินยังไงเขาทำแบบไหนครับนี่
อันนี้มันไล่ สายสิบเก้าครับมันไล่ปุ๋ยออกจากสายครับ
ไล่ปุ๋ยออกจากสาย
แม่นครับสายสิบเก้า
อืม นี่ไล่ปุ๋ยไล่ดินที่ติดกับสายไว้เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าบางทีมันจะมีเพราะเราใช้สายเก่าเนาะ
แม่นเศรษฐกรเศษอย่างนี้ครับ
อืม
ตะกอน
เราต้องการที่เราใช้สายเก่านะครับ สายไอ้ของที่เราใช้แล้ว เราก็ต้องมาไล่ดินไล่เศษปุ๋ยเศษอะไรเศษที่ฝุ่นออกก่อนนะครับ เพราะงั้นอาจจะทำให้มันตันได้เนาะ
แม่นครับมันรูน้ำหยด
อืม จะเริ่มปลูกได้วันไหนครับนี่
ผมมันมันที่สิบครับ
ปลูกประมาณวันที่สิบ
กำลังจะเล็งอยู่นี่
<laughs>
<laughs> เบียร์ไงล่ะ
ถ้าวันที่สิบนี่ช้าอยู่นะนี่
ใช่ครับ
สำหรับที่ผมเคยปลูกมามันช้าอยู่
พอดีครับเพราะลงตัวอยู่พอดีมันสิบสามมือ
อืม
เพราะเบียร์
อ๋อบางคนเขาสิบสามวันเนาะ สิบวันสิบสามวัน
เทพท่านไหนก็สิบห้ามือ
<laughs>
ปลูกได้
แล้วอีกคนน่ะ
ใช่ครับ
อีกอีกคนที่
อันนั้นหลานผมมันไป ปลาไม่เลยครับนั่น
มาไม่แล้วอ๋อ
ครับไปคู่เมืองเลย เฮ็ดสองบ่อน
โอเคทำสองที่เนาะ
ทีนึงก็อยู่นี่อยู่บุรีรัมย์ครับอยู่
อืม
เลยสนามฟุตบอลเลย
อืม
เห็นของน้องผมอยู่อยู่หัน
ตรงไหนนะ
อยู่เลย ไปทางบีซี่นะครับ
อ๋อเลยบิ๊กซีนี่
นะครับเมียนมันปลูกอยู่หัน
ผมได้ ขี่รถไปดูมั่ง
กำลัง ทำนี้มาครับนี่ ตาเขียน
จะปลูกระยะห่างกี่ประมาณกี่กี่เซนครับนี่
สี่สิบครับผมลุม
ห่างสี่สิบเซน
ครับ
ระยะห่างสี่สิบเซนต่อ ต่อต้น
เมียนครับ
แล้วแล้วแล้วสายน้ำหยดนี่ทีประมาณกี่เซนครับนี่
ตัวนี้ผมหูครับตัวนี้
ปกติปกติที่ใช้กันอยู่
ให้อยู่กับ เส้นหอด สามสิบครับ สามสิบ
ปกติที่เคยใช้ประจำนะ
สามสิบ
สามสิบเนาะ ปกติก็ที่ ที่ เขาบอกว่าบางครั้งก็สายน้ำหยดก็ประมาณสามสิบเซน แต่ถ้าใช้ใช้ถี่ๆยิ่งดีเนาะ
แต่ว่าผมที่อยู่เส้นผมไม่ได้ว่าผมจับมาเห็นนะของผมของผมเป็นสายแบน
อืม สายแบน
ครับสายแบนไหม สายแบนเลย
อ๋อสายแบนเป็นคล้ายสายน้ำพุ่งไหม
แม่นี่คือสายน้ำพุงครับผม
พุ่งไหม อืม
ของผมเป็นสายแบน
อืม มันจะมีหลายอย่างครับมีทั้งสายกลมและก็สายแบน สายน้ำหยด
ไงล่ะ
อันที่เคยใช้สายแบนกับสายนี้อันนี้ดีกว่ากัน
สายแบนแล้วครับผม
สายแบนดีกว่ากัน มันเป็นยังไงถึงว่าดี
หยดมันตีเลยมาสามหูแล้ว
อ๋อไอไอไอหยดนึงมันจะมีสามรู
แม่นมันสิระยะห่าง สามสิบป่ะวันสามสิบแล้วครับ
อืม
สามสิบก็ไม่บรรทัดหนึ่ง
อืม
แม่นบ่
เออใช่สามสิบเซน ไม้หนึ่งบรรทัด
แม่นแล้วผม ออกสาม
อันนี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามสิบกันแล้วมั้ง
สามสิบครับ
อืม
แม่นแล้ว พอหอดแล้ว ยี่สิบ แล้วผมสามสิบกับยี่สิบแต่ว่ามันออกสามหูเลยครับ
อืม
มันเป็นสายแบนนะครับ สาม
นี่นะครับวิธีการไล่น้ำไล่ไล่ขี้ฝุ่นไล่ อันนี้ออกจากสายยางนะครับก็ต้องไล่อย่างนี้นะครับ เราต้องใช้น้ำปั๊มแล้วก็ดันออก ดูครับดูการเขาเสียบนะครับดู นี่นะครับ เอาน้ำที่เราสูบนะครับ สูบจากปั๊มเล็กนะครับไล่มาจากตรงนู้นแล้วครับแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ไล่สายออกไปเลยนะครับไล่ออกไปทางนู้นสายยาว สุดนู่นแหละครับประมาณก็ประมาณกี่เมตรครับเนี่ยตรงนี้
อู้แม่นสิ
สี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบหรือว่าครับนี่ ห้าสิบเมตร
สี่สิบห้าสิบเมตร
ได้อยู่เนาะ
อืมได้อยู่ นี่นะครับแล้วก็ ไล่เอาขี้ฝุ่นนะครับสำหรับที่สายเก่าแล้วนะครับที่เราใช้ไปแล้ว ที่เอาเก็บเอามาใช้ คืนนะครับแล้วก็ต้องไล่ ขี้ฝุ่นออกนี่แหละครับ
หัวหลายแล้วครับลุง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วครับนี่
เก่าฮะเพราะว่าไว้หนูไปกัดเลยโอ้
ท็อป ท็อปสายหลุดแล้วท็อป อืมสายหลุด นี่ คุณท็อปนะนี่เป็นสวนของลุงตีเนาะ ทำจุดตรงนี้แต่ท็อปนี่เขาเป็น ผู้มาให้คำแนะนำนะครับทุกคนที่ผ่านประสบการณ์เรื่องการปลูกแตงโมมาเยอะ นะครับ ก็ลุงแกก็เพิ่งหัดทำ นะครับลุงมนตรีแกก็เคยทำอยู่แต่แกก็ ไม่ได้ผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับก็เลยมาศึกษากับ คุณท็อปพวกเขาเคยผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับ เลยได้มาแนะนำวิธีการ ปลูกและการไล่น้ำออกจากสายน้ำหยดที่ใช้แล้วนะครับ ของลุงมนตรีนี่แกก็ทำอยู่ประมาณสักห้าไร่นะประมาณนั้นนะครับ ก็จะมี ติดกับของคุณท็อปคุณท็อปก็จะทำประมาณสักสามสิบกว่าๆนะครับสามสิบไร่ ทำใกล้กันนะครับ สงสัยต้องใช้คนปลูกเยอะนะครับเนาะ
ประมาณสามสิบคนแล้วครับ
อืมสามสิบ
สามสิบคน
อืม
หน่วยตกคนละ คนหนึ่งต่อไร่ มือเดียวแล้วเลย
โอ้ใช้คนเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับผู้พยานก็จ้างเขามาเหมาเลยนี่ผม
เคยเคยลงทุนนี่สามสิบไร่นี่เคยลงทุนประมาณเท่าไหร่เคยกะไหม
ก็มีของ
ลงทุนทั้งปุ๋ยทั้งทุกอย่างเลย ยกเว้นสายน้ำหยดไม่ต้องนับไม่ต้องคิดเอาเฉพาะค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยเรื่อง ไถเรื่องเคมีพวกนี้
สองแสนครับ
สองแสน
ประมาณนะครับตีไปอย่างประมาณนะตีไปเลยครับเพื่อเลยครับมาสองแสนเลยครับ
ลงทุนประมาณสองแสน อืม
แล้วเบิดนะครับจนหอนมือเก็บนะครับ
อ๋อ อันนี้รวมสายสายน้ำหยดด้วยไหมไม่ไม่
ร่วมครับร่วมมาเลยครับ
โอ้รวมทั้งหมด โอ้น่าถึงจริงถ้ารวมทั้งสายน้ำหยดรวมทั้งผ้ายางรวมทั้งปุ๋ย
แม่นครับ
รวมทั้งค่าไถทั้งค่าแรงทุกอย่างก็หลักๆสองแสน
สองแสนนะครับ
ครับสองแสน
ค่าพยางเข้ากับม้วนละเท่าไหร่ละ หกเจ็ดร้อยครับ
ถ้าใครใจไม่ถึงนะครับลงทุนแปลงใหญ่
สายน้ำยศก็
ก็คิดเอา
ต้องมาก็ห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
อันนี้ก็ต้องประมาณเนี่ย เกือบสี่สิบหลังเอาเอามาเนี่ยสี่สิบ
อืม อืม
มันตก ม้วน ม้วนหนึ่งกับไหลหนึ่งเนาะครับมาตีไปเลยไหล
ม้วนหนึ่งก็ประมาณม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งก็ประมาณพันบาทหรือแปดร้อยเก้าร้อยเนาะพันหนึ่งเนาะ
สายเทียบนะครับกล่องหนึ่ง
เออสายเทป
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ก็ถูกจ้ะ ถูกนะ กี่กี่เม็ด
ห้าร้อยครับ
เอาห้าร้อยเม็ดพอแต่ถูกแล้วกัน
ครับห้าร้อยครับพันเมตรก็เป็นสายอีกสายหนึ่ง
นี่พวกนี้พันเม็ด
แม่นครับ
อืม
พันเมตร พันเมตรแม่งก็กองละพันกันเดียวครับคือจะได้
พันเก้าร้อยเก้าร้อย
เก้าร้อยบ่ เก้าร้อยกว่าบ่ ประมาณนี้ เราผมใส่สายมันนั่น
ก็จะใช้สองคนนะครับทางนู้น อีกคนนึงก็กำลังไล่สายตรงไหนที่บิดที่งอก็ไล่ไปนู่นนะครับ ไล่จนกว่าจะน้ำไหลออกแล้วก็จะมีขี้ฝุ่นไหลออกด้วยเนาะ
แม่นครับ
ประสบการณ์ทำแตงโมมานานแค่ไหนแล้วครับนี่
อู้ <laughs> หลายปีครับ <laughs> ตั้งแต่ผมอายุยี่สิบปีสิบกว่าปีเลย
อ๋อตั้งแต่พ่อแม่พาทำเนาะ
ครับผม
แล้วก็ทำสืบทอดมาเรื่อยๆแล้วก็ทำตามเขามา
แม่นครับ
แค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมพากันพามาเบิ่ง